บินในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สามารถตรวจสอบพิสูจน์ทราบเรือประมง ที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยนะครับ โดย ร่วมการปฏิบัติกับเรือรบอีกสามลำ ก็คือเรือรัตนโกสินทร์เรือหลวงท้ายเหมือง แล้วก็เรือต่อสองหนึ่งเจ็ดนะครับ หลังจากนี้หลังจากที่ทาง เครื่องบินลาดตระเวนแบบที่หนึ่งได้ส่งเป้าทั้งหมดให้กับเรือรบแล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้เรือรบก็จะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบเรือต้องสงสัยที่ตรวจพบดังกล่าวนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ตรวจสอบพบส่วนใหญ่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาและก็เวียดนาม ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงดังกล่าวเนี่ย กินพื้นที่ประมาณประมาณสักสิบ รัศมีประมาณสักสิบกิโลเมตรนะครับ โดยบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีเรือของทั้งเวียดนามทั้งกัมพูชาที่ที่ลักลอบเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับผม ระบุบางลำก็สามารถที่จะระบุได้ครับ แต่บางลำเนี่ยก็ได้แค่ตั้งข้อสันนิษฐานไว้เฉยๆเนื่องจากว่าบางลำก็ไม่ได้ติดติดธงสัญญาณของของเรือ
ออกแต่เช้ามืดก็เพราะว่าเราได้รับการสั่งการมาจากทัพเรือภาคนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับด้าน เทคนิคในด้านการบินเนี่ยก็คือว่า ถ้าไปตอนช่วงมืดเนี่ยเรือ เป้าหมายของเราเนี่ยจะ จะไม่ทันตั้งตัว นะเมื่อไปถึงที่โน่นจะสว่างพอดีเนี่ยเราก็จะสามารถ
อืม
จับเขาได้เลย
อืม
นะฮะก็คือแท็กเป้าเสร็จแล้วเราก็ส่งข้อมูลเนี้ยให้เรือเรือก็เข้าชาร์จได้ทันที identify ก็คือว่ามันเป็นเรือของฝ่ายเราหรือฝ่าย ฝ่าย ที่อื่นต่างประเทศ
อืม
แล้วก็จำนวนคนที่อยู่บนเรือมีกี่คนอะไรต่างๆเนี่ยมีการกระทำผิดกฎหมายไหมมีการลักลอบทิ้งของอะไรลงไปหรือเปล่า
อืม
เราก็จะส่งข้อมูลตรงเนี้ย ให้กับทางเรือเมื่อเรือรับทราบแล้วก็ตรงตามข้อมูลที่เขาได้รับมาเขาก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป